อุ้ยพูดหน่อยๆก็บ่ยอมแพ้คือกันนะ
นี่เนาะสิธรรมดาที่คนเฮาแหม่เรียกศิลปินคักๆได้นี่เรียกพ่อมันแรงยังวะเนาะ เออ
ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจครับ ขอบคุณที่พี่น้องให้การสนับสนุนครับ พี่น้องทางจังหวัดศรีสะเกษพุ่นละฮอตเง่าเข้าศรีสะเกษมารอบนี้สิบสองมือ
โอ้ เดือนก้อนก็คือกันเดือนก้อนไปหันกับมิตรศรีสะเกษ
ปีหน้านี่หังสิคัก
พอย่านคนได้ย้ายบ้านมาอยู่ศรีสะเกษอยู่ จะได้มาเอาผัวทั้งพี่ละ
ขอบคุณพี่น้องทุกแรงเชียร์แรงใจเนาะนะครับ เอาส่งงานต่อดีกว่ากับงานเพลงนี้นะครับหนึ่งวันสามล้านวิว
จ้ะ
กับงานเพลงที่มีชื่อว่า
เลือกเขาสาอายค่ะ เอาจังไดเนาะหัวสิบ่สัก
ที่ลายืนเอาก็ได้ตะลูก เอา อนุญาตยืนนะคะเด้อย่านผู้ทั้งหลังบ่เห็นอันผู้ทั้งหน้ามายืนโดนเติมแล้วก็ถอยออกผู้ทั้งหลังเขามายืนน้ำแน่ เกิดไว้ เก่งจังเลย
เสื้อยีบเก่าๆกางเกงขาเทาเสื้อแถบซ้ำตาบอปุยลุยออกทางผู้ให้โปรไฟล์บ้านบ้าน เป็นบุญใจคักที่อายมาทักอยากหูจักกัน อายเดหัวใจน้องวัน โอโตฟังชันบ่พอ เว้ากับเว้าเนาะอายคนผู้หล่อให้เห็น กะมัก ฟ้าเห็นบาปคักเขียนให้ความหักไก่คักกระดอ เศร้าคำเลี้ยงงัวเฮ็ดสวนเฮ็ดหัวปันพอยอ บ่เป็นตายคือต่อ บ่อยากพาหักอายลง ย่านอายอายคนสั่งมาลงสนแนมตาเป็นหงหากันให้บ้านกับพงหัวพื้นโป่งโป่งว่าน้องบ่สม ผู้สาวงามงามแก้มเกียงคุยลุยมือบ่แปะตอ เป็นแฟนอายคงบ่เห็นว่าน้องผู้นี้เลือกเขาสาย น้องก็ใจเจ็บบ่พอสิเป็นแฟนไผได้ดอก หัวใจถูกล็อกบ่ให้น้องออกไปหักผู้ใด ฟ้าขีดมาแล้วให้เป็นผู้สาวเฝ้านา เอาให้บ่ได้กินดอกลาบไก่พอหากินได้ แต่พักก็เดาผมผม
โอ้บาทเมียกับเจ้าได้เงินได้ครับคอยละได้แต่แนวสแต็กบาทเนี่ย มีแก้วกับปีนะพอ เออ อุดมสมบูรณ์โลเบอร์เอ้ย เอาล้านคอยได้บาทดิ เมตรประทูสองเข่งเอาโลด
พร้อมกันนะคะ ย่านอายอายขอนะสั่งมาลองสนแนมตา เป็นห้องหากันไทยบ้านเจ้าคงบ่พื้นบ่ง ว่าน้องบ่สม ผู้สาวงามงามแก้มเกียงปุยลุยมือบ่แปดสองเป็นแฟนอายคงบ่สมว่าน้องปุย เลือกเขาสาย น้องกะจังสิบ่พอสิเป็นแฟนไผได้ดอก หัวใจถูกล็อกบ่ให้น้องออกไปหักผู้ใด ฟ้าขีดมาแล้วให้เป็นผู้สาวเข้านาเข้าให้บ่ได้กินดอกลาบไก่พอหากินได้ แต่พักกะเดาผมผม โชคดีมีแค่หัวใจเลือกเขาซา น้องบ่สม อายดอก
ขอบพระคุณปะทูสองเข่งพร้อมกับผักขาดแต่แก้วกับปี
เสียงปรบมือสวยๆอีกแค่ก็แล้วกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทางทางคุณมันก็ได้มาไล่หนักกันแต่ว่า
จังหวะมาไล่ทุ่มให้ว่าปลาอาหารทะเลอย่างดี
เมื่อรุ่นทุ่มบักทุเรียนไหนเราเป็นหน่วยได้เด้อ
แค่น้อยกะสีข้าวสารใส่สอบไหมข่อยทำจ้า
ขอบคุณขอบคุณทุกเรื่องเชียร์แรงใจครับพี่น้องครับกับซิงเกิลที่สองงานเพลงที่มีชื่อว่าเลือกเขาสะอายเห็นบ่หกเดือนผ่านไปทางคุณ
หกเดือนผ่านไปแม่มึงหลานสาวข่อยดังแม่พ่อเก้าบาทเนี่ย
เป็นอย่าง
อุ้ยคนนี้เดี๋ยวมาดังหมูตำครับแท้
ตำกับตำงามดอก
ที่ว้ายกระดักตุ๊กตา
โอ้
แต่ผัดเมียระบำมันนี่เป็นย่านบดทุยางเอาโลด
เอ้าวันที่เท่าไหร่ก่อน
เมื่อวันที่สิบสามฝาก
สิบสาม
ฝากสั้นเกินข่อยในบ้านเนี่ย
ซิงเกิล
เออซิงเกิลไม่ล่าสุดอัดไว้สามปีเลยจะมาลืม
รอบนี้ของน้องอุ๋งอิ๋งบางหนึ่งขอให้พ่อโจสองล้านห้า บัดนี้เจ้าเด้บัดนี้
เอาวัคซีสิบวิวนี่ก็เอาดอก
ขอพี่น้องที่เราขอพี่น้องทั้งบ้านหยาป้องเขาตีขอพี่น้องทั้งศรีสะเกษ
เออขอพี่น้องทั้งบ้านอยากป้องเด้อพี่น้องทั้งบ้านเออบ่เป็นบ้านอยากป้องกับซอยแซ่ซอยเสียอันไม่ใช่เวอร์เด้อกระเทยรุ่นพี่เอาจักสี่สิบห้าสิบวิวก็เอาดอก
คันห้าได้สี่สิบวิวนี่สิเอาอย่างจากบอสโจบัดนี้
เอาว่าเอาอีหยังดอกเอาความรักคือเอาหนึ่งเบิกค่าตัวล่วงหน้าพันหาเส้นสัญญาตลอดชีวิต
ขอบคุณทุกเรื่องเชียร์เรื่องใจ เอ้าพาพี่น้องมวลซืนกันต่อดีกว่าเวอร์เอ้ยเดี๋ยวสิลูกสาวไปเต้นเนี่ยแต่งตัวมาลำพี่น้ำพี่น้องๆจนตลอดสอดแจก
เพื่อนว่าบุญเดือนสามนี่แม่นบุญเขาจี
บุญเดือนซี่นั่นเป็นบุญพเวท
บัดนี้เดียวติดโต๊ะเขาเขตสงกรานต์
ตกเขาเขตสงกรานต์เล่นกันม้วนม้วนได้บัดที่นี่เดือนหกมาบัดที่นี่
นั่นเอง มาแล้วพ่อ
บุญบั้งไฟ
หัวหน้ากองเย้า แม่อสมอปลุกลูกปฏิภามาก่อน